วันนี้มาติดอยู่วังน้ำเขียวด้วยพี่น้องนะครับเรียบร้อยนะครับเป็น L5018 นะครับเด้อรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ตอนนี้เขาก็ลองระบบน้ำมันอยู่นะครับเด้อ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันเลยนะครับใส่หัวจระบีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองระบบก่อนนะครับ เบิ้งน้ำมันนั่นสดชื่น อันนี้บ่มีกระจังหน้านะครับเด้อตัวนี้พี่น้อง บ่มีกระจังหน้านะครับตัวนี้ปลดแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้ ถึงปล่อยเลยนะครับ มีการแบ่งไอ้สะท้อนแสงกันพร้อมครับพี่น้อง <laughs> เสื้อสะท้อนแสงต่อนะครับ อันนี้ของแท้เลยนะครับบ่แม่นหมูบางๆนะครับเรื่องหมูนี่เป็นของแท้เลยนะครับ เบิ่งแต่สติกเกอร์กับพอแห้งแล้วนะครับมันจะมีของราคาถูก กว่านี้อีกนะครับเนี่ยจับเบิ่งก็รู้นะครับเป็นของ 3M นะครับนี่ที่เขาใส่ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ เอาแบบมาตรฐานไปเลยนะครับ ก็ขันน้ำมันเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวแก๊สล้นเอาเดี๋ยวแก๊สล้นเอา เดี๋ยวแก๊สล้นแล้วก็เบนออก ขันเพิ่มน้อยเดียว นั่นแหละ นะครับมาตรฐานนะครับผมพี่น้อง นะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งที่17แรงเพิ่นไอ้นั่นนะพี่น้องเพิ่นมีถังยายฉีกไก่ข้างหลังพร้อมนะครับ ผมที่เอาไปเฮ็ดให้เพิ่นแล้วคือยายฉีกไก่ได้พร้อมนะครับ พอดีเพิ่นมียายฉีกไก่นะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาจะติดตามเบิ่งนะครับเด้ออยู่แถวๆไอ้ปราจีนบุรีนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้สวยงามเขาเดินสายสวยงามมากนะครับ เอาดีๆเอาดีๆนี่ครับอยู่วังน้ำเขียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับมื้อนี้มื้อพักผ่อนนะครับหลังจากเขามาจาก พุ่นละครับวัฒนานครแถวตาพระยานะครับ นี่ครับ นะครับเป็นเหล็กตะปบล่างน้ำนะครับผมมักแบบใดนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นเอามายกมันยกข้าวโพดได้เบิดนะครับอยู่เขตนี้นะครับเบิ่งอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับหมู่บ้านเพิ่นหมู่บ้านนี้มาสองรอบนี้แล้วนะครับผมปีกายกับปีนี้นะครับเห็นบ่ครับมีแต่ ป่าข้าวโพดป่ามันนะครับแล้วก็มีแต่ธรรมชาติล้วนๆนะครับตรงนี้ สวยงามนะครับ เอารถออกไปเอื้อนขันบอสซอยกันก็ได้ ครับ อันนี้เขาล้องน้ำมันอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ สายก็เป็นสายดึงดำนะครับเป็นเหล็กล้างน้ำมีหกหูรุ่นไม้ตีสติ๊กเกอร์ให้พร้อมนะครับกระบอกฟอร์ดทุกอย่างบ่ได้เชื่อมตัวรถนะครับสามารถถอดออกได้ ถ้าพี่น้องบ่อยากเวลาไถพี่น้องอยากถอดตัวนี้ก็ถอดได้นะครับเด้อ หรือว่าอยากถอดกระบอกก็ถอดได้ถอดแกนที่แกนแรกก็ถอดได้เบิดนะครับตัวนี้ คือถอดได้เบิดนะครับพี่น้องอยากถอดได้เบิดพอเขายึดด้วยน็อตเบิดนะครับตัวนี้ เขายึดด้วยน็อตนะครับนี่ตัวนี้ นะครับได้ ช่างเป็นใส่น็อตครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วเราก็จะเดินทางกลับนะครับ คนละอำเภอคงเฮาต่อนะครับวันนี้มาพักผ่อนนะครับเมื่อพักผ่อนมาฟังน้ำเขียวคันเดียวนะครับวันนี้ ออกมาพุ่นละ เกียบสิเที่ยงนะครับ ออกมาจากบ้านนะครับ มาฮอดนี่ประมาณบ่าย 3 โมงก็ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่านะครับน้อยๆนะครับน้อง นั่นละสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เหยียบดูเหยียบดูจนเชิญ โอ้มันสูงบักคักซ้ำสายไฟเลยตัวนี้ พูดนะพี่น้อง ซ้ำเสาสายไฟเลย สูงคัก ยืดได้หดได้นะครับได้ตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่ นี่แหละจัดเต็มให้ FC ทั้งนั้นเลยนะครับ FC ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ